สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันที่3 เมษายนนะครับ นี่พามาเบิ่งงัวนะครับ พอดี วันนี้หลังจากฝนตก กะบ่แห้งปานใดนะครับ ดินพอซุ่มๆ ครับมื้อนี้ตัดหญ้ามาให้งัวนะครับ อันนี้กินหญ้า ธรรมชาติอยู่แปลงหญ้าเนเปียนะครับ พอแล้วเกี่ยว อันนี้ก็กินหญ้าธรรมชาตินะครับ ครับตัวนี้กินหญ้าซับนะครับ หญ้าเนเปียซับ กินดีครับย่านแต่บ่มี ครับ ตัวนี้แม่ลูกอ่อนครับ ลูกหีดนมไหลจอยหมด เสียไฟแล้วเด้ออันนี้ เด็กน้อยครับ กินหญ้า กินหญ้าดีดี ครับอันนี้มาลักกินหญ้าเขาครับเนี่ย อันนี้หญ้าเขากับมาลักกินของเขาครับนี่ นั่งนี่ อันนี้คลองนี้เอาออกไปปล่อยเอาออกไปผูกลามทงหน้านะครับหญ้าอยู่ทงหน้าไหล อันนี้ลูก DB 1/239นะครับ พอนอกนะครับผม เนื้อหนังกำลังมากครับ นี่แผนกก้นขิงง่วยไปใส่แปลงหญ้านะครับ นี่ก็ พอเดียวกันนะครับ เกิด ห่างกัน เกิดไล่ๆกัน 6-7 มือนะครับ หางสวยงามครับตัวนี้หางสวยงาม หางสวยงามสีขาวอย่างดี พาเบิ่งตัวต่อไปนะครับ ครับตัวนี้ท้องว่างนะครับ ลูกหีดนุ่มจ้อยหมดนะครับ พามาเบิ่งอันนี้แม่สาวหน่อยนะครับ ลูก SD 2C นะครับ SD โกเฮงนะครับ ทำเขาเรียบร้อย เป็นสาวแล้ว ครับขอก ทั้งนั้นอยากที่สูงจะน้อยนะครับ แผนกก็เฟี้ยงให้งัว ครับคอกนี้ก็ เอาไปผูกล่ามกินหญ้าทุ่งนาครับ ก็ให้หญ้าซับใส่ ร่างอาหารไว้ถานะครับกลับเขามาก็ได้มากิน นี่ก็เป็นงัว ผู้น้อยนะครับ อายุ6-7 เดือนนะครับ แข้งขาดี มีตำหนิ ไข่หำเดียว ไข่หำเดียวนะครับนี่ครับ ไข่หำเดียว นี่ก็ พามาเบิ่งฟาร์ม นะครับ ฝนตกสีซุ่มๆสวยมากจังน้อยก็สิ ปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้า ครับตัวนี้เพิ่งผสมไป เมื่อวานนะครับ เพิ่งผสมไปเมื่อวานนะครับ ครับ ผสม กับพ่อนอกนะครับ KF68 นะครับ ครับผม มื้อนี้ก็ขอฝากไว้ แค่เพียงเท่านี้นะครับพามาเบิ่งมาชมเรื่อยๆนะครับ เบิ่งแต่งัวตัวเก่าเบิ่งแต่ฟาร์มเก่าๆเนาะครับเบิ่งอยู่นี่แหละครับมันสิมีการเปลี่ยนแปลงไปถึงส่ำใดนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับฝากกด Subscribe ฝาก กดไลค์กดแชร์ นะครับกดกระดิ่งให้นำด้วยครับ เพื่อที่ได้ติดตามคลิปใหม่ๆก็สิพยายามอัพให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม ครับผมขอบคุณครับ